สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารจานเดียวกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำง่ายค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดแหนมทรงเครื่องนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมทั้งหมดในเมนูนี้นะคะ จะมีไข่ไก่2ฟองค่ะ หมูสับ แหนมสับละเอียดนะคะ ข้าวสวย น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง ต้นหอมซอย กระเทียมสับละเอียด น้ำมันพืช พริกไทยป่น หอมหัวใหญ่ค่ะ อันนี้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แหนมค่ะ หั่นเป็นแว่น ขิง หั่นเต๋า พริกซอย มะเขือเทศค่ะ หั่นเต๋าเป็นหั่นเต๋าใหญ่นะคะ มะนาวหั่นเต๋า ตามด้วยถั่วลิสงทอดค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะ เราก็ต้องมาลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะที่เราตั้งไฟให้ร้อนแล้วนะคะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดกระเทียมนะคะให้หอมนะคะ จากนั้นตามด้วยหมูสับค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ ขยี้นะคะ ให้หมูสับนะคะ แยกตัวออกจากกัน ไม่ต้องสุกมากนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่แหนมที่เราสับแล้วนะคะ ลงไป ผัดแหนมกับหมูสับนะคะ ให้สุกนะคะ จากนั้นก็เอาไว้ด้านข้างกระทะแบบนี้นะคะ เติมไข่ไก่ลงไปค่ะ รอให้ไข่ไก่เซ็ตตัวซะหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ขยี้แบบนี้ ทีนี้ก็ตามด้วยข้าวสวยค่ะ กระจายข้าวออกให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อที่จะได้สุกทั่วกันนะคะ รวมถึงข้าวก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะ นี้เราจะใส่หอมใหญ่นะคะ มะเขือเทศค่ะ ทีนี้นะคะปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะกระจายข้าวนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวแห้งด้วยนะคะ เวลาทำเมนูข้าวผัดแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมก็จะต้องใช้ไฟแรงนะคะในการผัด ตอนนี้นะคะสังเกตดูว่าข้าวเม็ดข้าวเนี่ยเริ่มที่จะแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมซอยค่ะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดแหนมทรงเครื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดแหนมทรงเครื่องนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี้เราก็จะตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ นี้เราจะต้องกดข้าวให้แน่นนะคะ เพื่อที่เวลาคว่ำข้าวออกมาแล้วเนี่ย ข้าวจะได้ไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำจานนะคะแบบนี้ เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีมะนาวหั่นเต๋านะคะ ตามด้วยถั่วลิสงทอดค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ ที่เราหั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้ว พริกค่ะ นี่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ เป็นคนทานเผ็ดก็ ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ และสุดท้ายก็คือแหนมค่ะ ก็เรียงให้สวยงามนะคะ แค่นี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดแหนมทรงเครื่องนะคะ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับเมนูนี้ ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ จดสูตรไม่ทันไปดูได้ที่ www.foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ